โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สายฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาชกมวยกันครับ
เออวันนี้เราจะมารีวิวเกมชกมวยกันครับใช่ไหมครับ
รีวิวมาชกมวยกันครับ
โอเค เกมชกมวยอันนี้เป็นของ Tomy นะคะ จริงๆเขาบอกว่าสำหรับเด็กหกขวบนะอ่ะโอ้โห เรามาดูกันเลย นี่เราจะมีตัวอะไร ตัวชกมวยใช่ไหม มาเร็ว ของสายฟ้าเป็นสีอะไร
สีแดง
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ส่วนของโกก้อยเป็นสีแดง อ่ะพอนะดูนะมันเล่นยังไง เอ๊ะ เปิดตรงไหนนะ เปิดไหนเปิดสิ อ๋อ มีเปิดตรงนี้ใช่ไหม แล้วทำยังไงคะ อ๋อ แล้วมันจะมีให้เลือกสองคน อ๋อ มีเลือกหนึ่งกับสอง เราเลือกปุ่มเป็นที่สองนะ แล้วก็ทำท่าต่อยใช่ไหม ไหนลองสิ อ๋อ รอเขาพูดจบก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยน เราเป็นสองคน ฟังเขาพูดก่อนพอเพลงจบแล้วเราชกแข่งกันนะ ไม่ได้ตลก Ready
หนึ่ง
ไปจึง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  นี่มันเป็นอย่างนี้ถ้าแพ้ก็จะหลุดเลยนะคะ
ดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวลองขอดูอีกรอบหนึ่งลองอีกรอบหนึ่ง ใส่ยังไงนะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองไม่ทำอ่ะ
นี่
ready
ไว้
go ไป นี่มันจะมีเซ็นเซอร์ โอ้ยเหนื่อย โอ้โอ้โอ้ สีแดงต่อยฟ้าคนเดียวเลย ฟ้าเรามือมาตรงนี้มาตรงใกล้ๆมือมาใกล้ๆนี้เออ นี่ อย่างนี้ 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 โอเคสำหรับวันนี้ รีวิวเกมชกมวยก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไปยัง ไปยัง ไปกันละ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
แต่ทำไมอ่ะ
อ่ะมา